สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาแนะนำแบรนด์ knitwear ที่มีชื่อว่า Mooncastle นะครับ ซึ่ง Mooncastle เนี่ยเป็นแบรนด์ knitwear ที่ก่อตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับ จากเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ Mooncastle เนี่ยเป็นทั้งโรงงานแล้วก็เป็นทั้งแบรนด์ knitwear นะครับ แล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยเชี่ยวชาญในการผลิต knitwear ทุกประเภทเลยนะครับ เขามีวิธีการผลิตแล้วก็มีเทคนิคการผลิตต่างๆ ที่มีคุณภาพสูงมากนะครับผมสำหรับ Mooncastle เนี่ยเขาก็จะเลือกการใช้เส้นด้ายนะครับที่ชื่อว่า Ice Cotton นะครับที่นำเข้ามาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็นของแบรนด์ Spoerry นะครับผมคุณสมบัติของด้ายเนี่ยนะครับปกติเนี่ย knitwear เนี่ยเราจะชินกับพวกเสื้อผ้าที่เน้นให้ความอบอุ่นใช่ไหมครับสำหรับหมวดเพราะใช้สินค้าที่เป็น knitwear แต่ว่าสำหรับ Mooncastle เนี่ยที่ใช้ Ice Cotton Yarn ในการผลิตนะครับเขาจะเน้นไปที่เป็น Summer Knitwear นะครับผมซึ่งผ้าหรือด้ายชนิดนะครับเมื่อนำมา knit แล้วเนี่ยจะให้คุณสมบัติที่ค่อนข้างโปร่งพริ้วสบายแล้วก็ระบายอากาศได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับทั้งหมดเนี่ยผมว่าก็เป็น knitwear ที่เหมาะมากๆกับอากาศประเทศไทยนะครับผมเมื่อไม่นานมาเนี่ยนะครับทางทีมของ Refinement นะครับได้มีโอกาสไป visit โรงงาน Mooncastle ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ทางผมเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปดูขั้นตอนการผลิตต่างๆ แล้วก็อยากจะนำเสนอการผลิตแต่ละขั้นตอนให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กันที่โรงงานของ Mooncastle นะครับที่โอซาก้านะครับผมอยู่กับคุณยูทาโร่ซังนะครับเป็น Sales Manager ของทาง Mooncastle Brand นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการผลิต knitwear ของ Mooncastle นะครับรวมถึงว่าทำไมต้องเป็น Ice Cotton นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันทีละขั้นตอนนะครับผม
Hello, my name is Yutaro Moriyama. I'm a sales manager of the Mooncastle. Uh, today we are going to uh, go for the tour, factory tour of the Mooncastle product, behind the scene of the Mooncastle. Okay, from now we are going to explain the computer. After the production planning, we are going to adjust every like size and also the pattern of the product here. And then we are going to you know, send all the information to the machine to knit the products.
ขั้นตอนแรกครับเขาก็จะใส่ pattern หรือใส่ข้อมูลต่างๆ ไปในโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มันจะลิงก์ไปต่อที่เครื่อง knit ซึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับผม โอเค let's go.
All right, so um, this is the knitting machine. All the knitting part and uh, the body parts comes from this machine, part by part. And then we connect every part uh, downstairs. So this is the machine of the twelve gauge. It's an ice cotton machine.
ที่เห็นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้ายที่เป็น yarn Ice Cotton นะครับ จะถูกมา knit ในเครื่อง knitting ตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะออกมาเป็น part ต่างๆ ซึ่งที่เราเห็นเป็น part ต่างๆเนี่ย พวก size measurement หรืออะไรต่างๆเนี่ย มันถูก setting ในคอมพิวเตอร์ที่เราให้ดูก่อนขั้นตอนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็พอออกมาเป็น part ต่างๆ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาจะนำ part ที่ได้เนี่ยไปทำการ linking ไปทำการตัดเย็บในขั้นตอนต่อไปที่ชั้นล่างนะครับผม โอเค
Okay, let's go for the downstairs.
Yeah, let's go. Yes.
Okay.
Ah, sorry. What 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 is this machine?
Okay, uh, this is uh, ice cotton material is really stiff. So uh, we need to uh, like uh, make them waxed
อือฮึ
with this machine. It's not working now, but um, usually we spinning all the time,
Okay. อื มอืม
like to
Add add wax.
make the yarn wax, to make it smooth. To
So this this is the ice cotton.
this is the ice cotton, yeah, exactly.
อ่าคือ Ice Cotton ที่เป็นเส้นด้ายเรือธงของทาง Mooncastle เลยนะครับ จริงๆ มาจากที่ Spoerry Switzerland ใช่ไหมครับ อันเนี้ยจะเป็น raw material เลย texture ของผ้าครับมันจะให้ความระบายอากาศได้ดี มีความแห้ง มีความ dry แล้วก็มี texture พิเศษเฉพาะตัว จริงๆ เนี่ยมาจากอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ว่านอกจากที่เขาใช้ Ice Cotton แล้วเนี่ย เขาจะมีวิธี process ด้ายโดยการเคลือบ wax ก่อนเพื่อให้ด้ายเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้นหรือแข็งตัวมากขึ้นก่อนที่จะนำไป knit นะครับ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไม knitwear ที่เป็น Ice Cotton ของ Mooncastle ถึงมีเอกลักษณ์เฉพาะหรือว่าแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆนะครับผมเนี่ยครับหลังจากที่เรา add wax ใหม่แล้วนะครับ raw material มันก็จะมีน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็มี texture บางอย่างที่มันได้ผลมาจากการเคลือบ wax หรือสารต่างๆ เข้าไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ
Right, without the waxing process, like uh, the yarn itself is really stiff. Yeah,
Ah, that's why.
it, it's, it's a problem, yeah.
โอเค
Right.
นะครับ เดี๋ยวเราไปที่เอ่อชั้นล่างกันต่อเลยนะครับผม
All right, uh, the reason why we are doing the ice cotton knitting product is, one of the reasons is that um, it's really easy to wear even in the hot and humid summer in Japan or in like Thailand, right? Because, you know, wearing the knitwear in the summer season, it's not usual because people think it's really hot. But with this ice cotton, you know, the yarn itself is really thin and it's really dry and it's really easily wearable even in the summer. So that's why we focus on ice cotton summer knits in, in this brand, Mooncastle brand.
ปกติเนี่ย knitwear เราก็จะชินกับการใช้ผ้าวูลหรือผ้าแคชเมียร์ที่ให้ความอบอุ่นใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับ Summer Knitwear เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องหา material หรือหาด้ายหา yarn ที่มันเหมาะกับการใส่ใน Summer หรือว่าในประเทศไทยก็ได้ครับที่ที่มันร้อนตลอดทั้งปีอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเป็นเหตุผลว่าเอ้ย Ice Cotton เนี่ยผมก็ใส่อยู่เป็นประจำเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์ในทุกๆการใช้งานเลยครับผม เมื่อกี้ใช่ไหมครับ เราพาไปดูข้างบนละได้ถูกเอาไปปั่นถูก knit ออกมาเป็นแต่ละ part แล้วพอได้แต่ละ part มา อาจจะเป็น part ส่วนแขนส่วนลำตัวส่วนคออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะส่งลงมาข้างล่างเพื่อทำการเอ่อตัดเย็บหรือทำการ linking ในขั้นตอนต่อไป Yeah, next next step.
Okay. <clears throat> All right, so after, after knitting the parts upstairs, second floor, we need to like wash the fabric with this machine.
อ่า อ่าโอ เค
It's a washing machine and a dryer to make it like a softer. It depends on the material, but um, we have to like uh, make it shrunk beforehand to make it beautiful, smooth. Yeah.
Ice cotton
Ice cotton too, yeah.
พอได้ part มาแล้วนะครับ จริงๆ ในทุกๆ material เนี่ย ก็จะผ่านเครื่อง washing machine นะครับ เพื่อทำให้ fabric เนี่ยมันมันเกิดการหดตัวก่อนที่จะนำไปทำในขั้นตอนต่อไปนะครับผม นอกจากเรื่องของการหดตัวหรืออะไรครับ มันทำให้ texture ของผ้าเนี่ยนิ่มมากขึ้นนะครับผม
All right, after washing the, you know, the parts, like we need to like uh, go for the pre-pressing process. We press the, you know, the parts,
อืม
part by part with this machine.
พอเราผ่านเครื่อง washing machine มาแล้วใช่ไหมครับ แน่นอนมันก็หดตัวเกิดการย่นมา เขาก็จะเอาแต่ละ part เนี่ยมาผ่านขั้นตอน pre pressing machine นะครับผมเพื่อให้ตัว part ต่างๆเนี่ยมันถูกทำให้เรียบพร้อมที่จะทำในขั้นตอนต่อไปครับผมจะเห็นว่าอันนี้น่าจะเป็นช่วงลำตัวครับ หลังจากที่ผ่านการ press มาแล้วเนี่ยมันก็เรียบพร้อมที่จะทำในขั้นตอนต่อไปครับ
After get it done, and then like uh, we start connecting parts from here.
Connecting.
And then, for example, this is our, uh, this is not a connecting, but um, this is the machine to cut off the parts that we don't need.
อืม What you don't need?
Something we, we don't need, like for, for example, like this part or something. This is the actual product length, but uh, we need to like uh, put more extra.
Yes.
And then we start to connecting parts there and here.
อ่าโอเค
Yeah.
เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูขั้นตอนการ linking นะครับผม
Okay. It's a, it's a sewing, yeah. It's a sewing.
อ่าอื ม
That's a good way to say it, yeah.
โอเค so หลังจากที่เราได้ part ต่างๆ มาทำการ press หรือทำการแล้วนะครับ เราก็จะมาผ่านขั้นตอนที่เรียกว่า linking นะครับ ซึ่งก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญแล้วก็โชว์ถึง craftsmanship ของของ knitwear นะครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ material นะครับ ว่าเราจะ linking part ไหนบ้างสำหรับที่เป็น crew neck เนี่ยครับคือเป็น material ตรงเนี้ยเราจะมีการ linking ในส่วนของ part ตรงบริเวณคอนะครับผม แล้วก็บริเวณ shoulder line นะครับสำหรับการ linking เนี่ย เท่าที่ผมสอบถามทาง Yutaro ซังมานะครับ ก็มันจะทำให้มีความแข็งแรงมากกว่าการทำ seam แบบปกตินะครับ แล้วก็ใช้เวลานานกว่าใช้ craftsmanship ใช้ skill ที่สูงกว่าพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูขั้นตอนการ linking กันนะครับผมนะครับ
これタートルやね。あっちやね。こ、ここの部分。襟か。ここやね。ここやね。Since this is a turtleneck, this parts, this parts, yeah.
อ่าโอเค
<clears throat>
จริงๆเนี่ยครับการที่พอมันทำ linking อะครับเท่าที่ผมดูอะคือการสอดบริเวณเนื้อผ้าหรือด้ายของทั้งสองด้านสอดทั้งสองด้ายเข้าไปนะครับผมแล้วก็เหมือนสอดเข้าไปตามเข็มเล็กๆแต่ละจุดเลยครับแล้วก็ทำการเปิดเครื่องจักร linking นะครับผมแต่ละเข็มมันจะถูกเย็บเข้าหากันนะครับแล้วก็เนี่ยอันนี้จะเป็นหน้าตาของ seam seam ที่ผ่านการ linking นะครับผม มันจะคนละแบบกับเย็บแบบเข็มเดี่ยวหรือเข็มคู่ตามปกติเลยนะครับก็จะมีความแข็งแรงอย่างที่ทางยูโทรซังได้บอกเลยนะครับผมเราก็เห็นการความสำคัญของการ
ありがとう。
linking นะครับแล้วว่าเฮ้ยมันแข็งแรงยังไงมันดียังไงมันทำยากยังไงเท่าที่ผมเห็นก็กว่าจะทำเสร็จแต่ละ part แต่ละตัวกินเวลาพอสมควรเลยนะครับผมได้เดี๋ยวเราไปเสร็จจาก linking แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ
Okay, after this, like, uh, we connect the parts with the uh, sewing, yeah,
อ่าโอเค sewing
sewing, yeah.
เราทำการ linking บาง part เสร็จแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าบาง part อย่างเช่นลำตัวข้างๆนะครับหรือแขนหรือวงแขนนะครับอันนี้มันจะเป็นการทำ sewing ปกติก็คือมีมันจะมี seam มันจะมาผ่านขั้นตอนการ sewing ตรงนี้นะครับผมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ pressing ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับเสื้อ knit เองเนี่ยครับก่อนที่จะ pressing มันก็ต้องมีการใส่ไม้แขวนหรือหุ่นนะแต่ถ้าเทียบเป็นรองเท้าก็เหมือนเป็น last รองเท้าใช่ไหมครับก่อนที่จะทำการ pressing ว่ามันจะได้ shape ได้สัดส่วนต่างๆที่ออกมาสวยงามแล้วก็เข้าเครื่อง pressing เท่านี้เราก็จะได้ final product ออกมาแบบนี้เลยครับผมก็จะเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนของการผลิต knitwear ครับเดี๋ยวต่อไปก็เหลือแค่การ packing หรือว่า คิว ซี รายละเอียดต่างๆนิดหน่อยครับได้ครับ So you can do pressing for linking. Yeah, yeah. อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับในกระบวนการผลิตของ Mooncastle เนี่ยเขาค่อนข้างจะพิถีพิถันมากแล้วก็กว่าจะมาเป็นเสื้อ knit ตัวหนึ่งเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะครับจากที่ได้เดินทัวร์ดูการผลิตต่างๆนะครับก็ทำให้รู้สึกว่า Mooncastle เนี่ยเขาทำ knit ออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับผมสำหรับ knitwear ของ Mooncastle นะครับที่มีที่ร้าน Refinement เนี่ยเราก็มีด้วยกัน สี่ รุ่นเลยนะครับมีตั้งแต่รุ่นที่เป็นโปโลนะครับผมเป็น Raglan Polo แล้วก็มีรุ่น Mock Neck นะครับเป็น semi mock neck อะครับก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่ได้อยากได้คอเต่าที่สูงมากอยู่กึ่งกลางระหว่างคอเต่ากับคอกลมนะครับผมก็ใส่ pairing กับพวกแจ็คเก็ตหรือพวกสูทก็ค่อนข้างดูดีมากเลยนะครับผมแล้วก็มีรุ่น Crew Neck ครับที่เป็นรุ่นคลาสสิกของเขานะครับผมเป็นเสื้อยืด knit แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็น Ice Cotton Tee นะครับ จริงๆ รุ่นนี้ทางเราตั้งใจทำมา ซึ่งไม่มีขายใน Regular Collection ของ Mooncastle นะครับ เราตั้งใจทำให้เสื้อ knit เนี่ยออกมาเป็นเหมือนกับผสมผสานเสื้อยืดเข้าไปด้วย เพราะว่าตรงคอกับตรงแขนเสื้อเนี่ยครับจะไม่ได้มีการ rib มารัดเท่าไหร่นะครับผมรวมถึงตัวชายเสื้อด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็น Mooncastle Knitwear ที่มีจำหน่ายที่ร้าน Refinement นะครับ นอกจาก Main Collection ที่มีจำหน่ายที่ Refinement แล้วนะครับ ในซีซั่นหน้าเนี่ยเราก็กำลังจะมี Collection ใหม่เข้ามานะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะมา styling การใส่ knitwear ให้ดูกันคร่าวๆนะครับว่าจริงๆมันก็เป็นเสื้อ knit ที่ค่อนข้างใส่ง่าย แล้วก็ใส่ได้หลากหลายแนวแล้วครับผมอย่างที่ผมใส่อยู่ก็เป็น knit tee นะครับเป็น Ice Cotton Knit Tee สี Mist Green นะครับมันจริงมันก็เป็นสีที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะครับผมแล้วก็match กับหลายๆลุคได้ค่อนข้างโอเคนะครับจริงๆมันยังใส่ได้กับอีกหลากหลายลุคเลยนะครับผมแต่ละรุ่นก็ค่อนข้าง match ง่ายนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยมันใส่สบายดูโปร่งๆแล้วก็ยังคงทรงค่อนข้างดีมากอยู่นะครับผมทั้งหมดนี้เผื่อเป็นไอเดียคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ลองแต่งกันดูนะครับถ้าลองแต่งแล้วหรือลองใส่แล้วถูกใจก็ยังไงลองแท็ก Instagram ของร้าน Refinement แท็กมาหาเราได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจแบรนด์ Mooncastle เรียนเชิญแวะเข้ามาลองในที่ร้าน Refinement Central Embassy นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ